สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของสวนดุสิตอรุณนะครับ หรือว่าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนั่นเอง และนี่คือภาพบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นสถานที่หรือว่าจุดชมวิวแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้นะครับ อ่าหรือจะเรียกว่าเพิ่งมีในกรุงเทพมหานครก็คงไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดวันนี้นะครับ ภาพบรรยากาศยามค่ำคืน สวยงามมาก และที่สำคัญมองเห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามมากนะครับ ผมอาจจะไม่ได้บรรยายอะไรมากมายนะทุกคน เพราะว่า มีการเปิดเพลงแล้วก็เล่นดนตรีสดอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะถ่ายเป็นภาพบรรยากาศให้พี่ๆทุกคนได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ สวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยเปิดเมื่อวันที่ สาม กันยา สองห้าหกแปด ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบันนะครับ มีพื้นที่ เจ็ด ไร่นะครับ มีพื้นที่ไซส์ต่อยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะบนตึกหรือว่าลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับ โดยโครงการนี้ก็มีมูลค่าการก่อสร้างถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเลยทีเดียว นะ และนี่คือภาพบรรยากาศความสวยงาม สวยมากๆเลยนะครับ อยากจะให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้มาเห็นจริงๆนะครับ สถานที่แห่งนี้ ว้าว และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าฝนจะเริ่มลงเม็ดแล้วนะ สวยงามอลังการสุดๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ๆค่ะ
และนี่นะครับก็จะเป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ
ขออนุญาตทำงานอีกสักหนึ่งเพลงเป็นเพลงสุดท้ายแล้วกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วขอบคุณอีกเซ็นทรัลปาร์คด้วยนะคะที่ให้เพียวและวงกันยาชื่นชมคารวะเพียวขึ้นด้วยนะคะ
ต้องบอกว่า มุมสูง นะครับสวยงามมากและที่สำคัญเป็นมุมยามค่ำคืนนี่คือยิ่งอลังการนะครับ นอกจากห้าง ไอคอนสยาม
Now we're gonna do this song from the
แล้วก็มีที่นี่เลยนะที่ชมภาพกรุงเทพมหานครได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามมาก เราจะมองเห็นรถไฟฟ้าวิ่งสวนกันนะครับ บริเวณสถานีศาลาแดง นะครับ ที่ตัดกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสีลม และตรงนี้นะครับ ทุกคนจะมองเห็นบริเวณลานดนตรีสดนะครับ และจะมองเห็นบริเวณ แยกศาลาแดง นะครับ อย่างชัดเจน และก็บริเวณรูป ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอหกท่านนะครับ อย่างชัดเจนมาก แล้วก็มุมสูงเนี่ยอลังการจริง แล้วดูทุกคนแล้วก็สามารถมองไปเห็นถึงบริเวณแยก ราชประสงค์นะครับแล้วก็เห็นตึกใบหยก นะแล้วก็เห็นโหหลายๆตึกเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น สวนสาธารณะสากหลังเป็นตึกเลยนะทุกคนดู และที่สำคัญคือสามารถมองเห็นโครงการวันแบงคอกได้อย่างชัดเจนนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะสามารถมองเห็นตึกฝั่งด้านโน้นนะครับ บริเวณตรงนี้เขาจะทำเป็นพื้นหญ้าหรือว่า ลานหญ้านะครับก็จะดูสวยงามมากๆและที่สำคัญตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปล่องวัดใจเลยนะฮะก็จะเป็นพื้นกระจกที่สามารถมองเห็นทะลุไปยังข้างล่างได้เลย นะครับก็สามารถเดินเหยียบได้นะทุกคน นะครับก็เป็นการวัดใจนะครับใครกล้าก็ลองเดินไปดู นะครับและนี่คือภาพบรรยากาศด้านบนของสวนดุสิตอรุณนะครับ สวยงามอลังการถ้าพี่ๆท่านไหนมีโอกาสนะก็อยากจะให้ลองมาสัมผัสสถานที่แห่งนี้ดู ผมรับรองได้เลยว่าจะเห็นมุมมองใหม่ๆของกรุงเทพมหานครได้อย่างค่ำคืนอย่างมากๆเลย นะครับ สำหรับทางเดินนะครับผมก็มองว่าโครงการเขาออกแบบได้ดีมากๆเลยนะ เออแล้วก็เป็นตัวกั้นที่เป็นสีแบบ เลือดหมูเข้มๆนะครับผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะ มันจะดูแบบกลมกลืนกับธรรมชาติมากๆกลมกลืนกับต้นไม้มากและที่สำคัญเนี่ยตัวกั้นนะครับก็ใช้เป็น ตัวสลิงนะครับเพื่อที่จะทำให้มันดูโล่งๆนะครับดูไม่ทึบ ภายในสวนเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็จะเป็นต้นไม้ที่แบบ ค่อนข้างจะ ไม่รู้นะผมคิดว่าน่าจะมีราคาแพงพอสมควรนะครับต่อหนึ่งต้นนะนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูมุมด้านนี้ตอนนี้ฝนลงเม็ดเลยนะสังเกตในพื้นเนี่ยก็จะเป็นเม็ดฝนลงมาแล้ว ว้าว ทุกคนจะมองเห็นวิว นะครับแล้วก็จะเห็นลูกเล่นของทางเดินจะซิกแซกไปมานะครับ อลังการมาก สวยมาก ในอนาคตนะผมเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยนะครับ จะเป็นจุดที่แบบ ชาวต่างชาติที่มา เยือนนะครับแล้วก็มาเช็คอินที่นี่เนี่ยจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามัน คือตรงนี้เนี่ยนอกจากขึ้นฟรีแล้วก็เป็นสวนสาธารณะที่เพิ่งแบบเพิ่งสร้างเสร็จอะนะเออแล้วก็มันอลังการมาก ที่ถ้าสมมติว่าอยากจะดูวิวกรุงเทพมหานครยามค่ำคืนที่แบบ ติดกับแม่น้ำนะก็ต้องไปที่บริเวณชั้นเจ็ดของห้างไอคอนสยามนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูแบบไม่มีแม่น้ำแต่อยากจะเห็นป่าเป็นฉากหลังนะครับต้องที่นี่เลยนะครับ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ก็ต้องบอกว่าสวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยแต่ละจุดแต่ละมุมเนี่ยเขาทำมาดีมากๆยอดเยี่ยมมากนะครับโดยเฉพาะในตัวของโครงการเนี่ยก็ได้ผ่านการทดสอบมาแล้วนะเมื่อเดือน สองสาม เดือนที่ผ่านมานะเราก็ได้เห็นว่าเออมีการแบบแผ่นดินวงแผ่นดินไหวนะครับ ตึกแห่งนี้หรือว่าโครงการแห่งนี้ก็ได้ผ่านบททดสอบนั้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็เจ้าของบริษัทที่ก่อสร้างเนี่ยก็เป็นของลิทธานะซึ่งเขาก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีชื่อเสียงใน การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยพอสมควรนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการพิสูจน์ที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการทดสอบแล้วก็พิสูจน์ความแข็งแกร่ง ของบริษัทนี้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็รวมทั้งการออกแบบ นะบริเวณสวนเนี่ยก็ทำได้เรียกได้ว่าจัดเต็มแล้วก็แจ่มมาก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเหมือนรังนกนะครับ นี่จินตนาการนะครับการออกแบบการดีไซน์ ทำได้ยอดเยี่ยมมาก และตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจุดหรือว่าการออกแบบคล้ายๆรังนกนะก็อย่างที่บอกนะครับในสวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยก็จะมีจุดไฮไลท์ ทั้งหมดเนี่ยมีแปดจุดนะครับก็ หาถ่ายรูปเอาเองนะบอกได้เลยว่าแต่ละจุดเนี่ยก็คือ Amazing มากนะครับแล้วก็สวยมากสายคอนเทนต์สายถ่ายรูปนะครับ TikToker YouTuber ต้องมาที่นี่บอกเลยนะครับ และตรงนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าเป็นจุดที่แบบ ก็เรียกได้ว่าดูแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากเหมือนเราอยู่กับหน้าผาแล้วก็ธรรมชาติเลยนะครับบริเวณข้างล่างเนี่ยหรือว่าในน้ำเนี่ยก็จะมีการ เอ่อเลี้ยงปลาด้วยนะมีปลาด้วยนะทุกคน อลังการมาก สวยจริงถือว่าเขาทำออกมาแล้วก็ออกแบบได้ เวอร์วังมากอะ่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะทุกคนให้พี่ๆทุกคนได้ดูแล้วก็จินตนาการเอาเองนะครับ ว้าว ผมเชื่อนะครับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นจุด ต้องตาต้องใจของนักท่องเที่ยวแน่นอนนะครับเพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกนะครับสวนลุมพินีเนี่ยก็เป็นสวนที่ชาวต่างชาติรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของน้องตัวเงินตัวทองเนี่ยชาวต่างชาติเขาก็ให้ความสนใจอย่างมากนะครับและแน่นอนนะครับเขาเดินผ่านไปผ่านมาในสวนเขาก็คงจะมองขึ้นมาแล้วก็เห็นผู้คนยืนอยู่ข้างบนนะครับมันก็เลยชวนให้อยากจะขึ้นมาที่นี่นะครับหรือว่าเป็นจุดดึงดูดอีกจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ คิดดูขนาดฝนตกชาวต่างชาติเขายังมา <laughs> ฝนตกเนี่ยถ้าผมยืนต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผมเปียกแน่นอน แต่ยังไงก็เพื่อพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูแบบยามค่ำคืนนะนะ ก็ต้องแบบ จัดการนะเพื่อภาพที่สวยงามนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนเข้ามาดูก็ขอร้องนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับ สวยงามมากไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ดูแล้วก็จะลืมกดติดตามให้หน่อยเด้อ นะครับอยากจะให้พี่ๆที่อยู่ทั้งบ้านได้เห็นสถานที่แห่งนี้จริงๆนะครับเพราะว่าเพิ่งมีการ เปิดให้ใช้บริการก็วันนี้เลยนะครับวันที่สามกันยายนปีหกแปดนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศยามค่ำคืน ด้านบนของสวนสาธารณะดุสิตอรุณหรือว่าโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนั่นเอง คือเอาจริงๆนะทุกคนแค่เห็นมุมภาพบรรยากาศของสวนลุม แล้วก็ฉากหลังเป็น ตึกสูงต่างๆนานาเนี่ยก็อลังการแล้วนะ ก็แบบเวอร์วังอลังการแล้ว คือตรงนี้เนี่ยเขาขายจุดแลนด์มาร์กก็คือเป็นจุดชมวิวเลยทีเดียว <laughs> สุดยอดจริงนะครับ และนี่นะครับก็คือบริเวณด้านล่างเดินซิกแซกไปเรื่อยๆนะผมอาจจะไม่ได้เดินลงไปแล้วพี่ๆตอนนี้ผมเปียกหมดแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ก็อยากจะให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เห็นยามค่ำคืนทุกคนเห็นไหมนั่นคือโครงการวันแบงคอกนะครับซึ่งก็เป็นโครงการระดับแสนล้านของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีมูลค่าการก่อสร้างสูงมากๆนะครับ ว้าว ทุกคนเห็นไหมนั่นคือรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับกำลังวิ่งสวนกันนะ ด้านซ้ายมือหรือว่าด้านด้านซ้ายของกล้องเนี่ยจะเป็นสถานีศาลาแดงนะครับติดกับสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สีลมนะครับวิ่งไปด้านขวา ของฝั่งกล้องหรือว่าฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นสถานีราชดำริต่อไปก็จะเป็นสถานีสยาม นะครับ สวยงามมากและนี่คือภาพบรรยากาศมุมสูงเอาจริงๆนะทุกคนไม่เคยเห็นภาพมุมสูงของ สะพานไทยเบลเยียมเลยนะ <laughs> ไม่ใช่สะพานไทยญี่ปุ่นขออภัยครับ อลังการมาก โอเคไปเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินมาดูมุมนี้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะเดินทางมาชมภาพบรรยากาศตรงนี้นะก็จะมีเวลาปิดเปิดนะครับก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะฮะในการเดินทางเนี่ยผมแนะนำให้นั่งมาเอ่อเป็นรถไฟฟ้าดีกว่านะครับจะสะดวกสบายมากนะครับ ส่วนรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยให้มาลงที่สถานีศาลาแดงเลยนะลงที่สถานีศาลาแดงก็จะจะเห็นเลยแหละนะครับมองดูตึกสูงๆนี่คือใช่เลย นะครับในส่วนของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับให้เดินทางมาลงที่สถานีสีลมนะจะง่ายมากๆคือแบบ ขึ้นมาปุ๊บก็เจอเลยอะประมาณนั้นเลยนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศ ความรุ่งเรืองศรีวิไลของกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้เอาจริงๆคือแบบ เห็นมุมแบบนี้แล้วก็ขนลุกนะ สวยจริง ว้าวตรงนี้เราจะเห็นเป็นธงชาติไทยนะครับ นี่และนี่คือแยกศาลาแดงนะครับนี่ ตรงนี้คือแยกศาลาแดงแล้วก็จุดที่เขา เล่นสงกรานต์กันนะครับแยกศาลาแดงก็คือถนนสีลมนั่นแหละนะครับ ตรงไปก็จะเป็นแยกสามย่านนะเลี้ยวซ้ายออกไปก็จะเป็นแยกนราธิวาสตัดกับถนนสีลมนะครับฝั่งด้านนี้ก็วิ่งไปนู่นก็จะเป็นแยกราชประสงค์นะครับ โอเคทุกคนสำหรับทีนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อฝนตกแรงมากๆ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย